สวัสดีครับ อยู่กับ Raycity-Rebirt นะครับผม วันนี้จะมาซื้อรถในตำนานกันนะครับผม คันใหม่คันใหม่ ฟึบเข้าช็อปเลยครับผม ก็ แค่ก็ยัง10 ล้านนะครับผมบอกเข้าใหม่ทำไมวะ มันน่าจะ ค้าง <laughs> 40 ล้านแหละ น่าจะไม่ลดไม่อะไรนะครับผม ก็ อันนี้มีแล้วนะครับ มีแล้วมีแล้ว อันนี้สีคันนี้มีแล้วนะครับผม มีไอออโตมิกกันนี้นะครับ ขับนี่อะไรนี่ Panzio ก็น่าจะเอาคันนี้แล้วกันนะครับผม ชุบ เดี๋ยวสีก็เปลี่ยนอีกทีนึงนะครับ มาจัดรถพร้อมเดี๋ยวไปจัดชุดแต่งกันต่อนะครับผม Panzio ปึ๊บ คันอื่นผมไม่ทันนะครับผม <laughs> มันใช่ไหมมันอัดคลิปไม่ได้นะครับคันอื่น คลิปมันจะได้แค่ครึ่งหนึ่งผมก็พูดแบบนี้แหละทุกคลิปที่ผมซื้อ แต่ไม่รู้คลิปนี้มันจะหายอีกไหมนะ <laughs> ถ้าหายก็ มาอัดมาอีกเอาซื้อใหม่จัดกันใหม่ไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็ body part ไม่มีชุดแต่งนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนเลย รวมสีกันนี้อยากได้สีเขียวนะครับ เขียวไหนดีวะ เขียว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 นี้แล้วกัน แล้วก็บูท เดี๋ยวเอาสีรถก่อน แล้วก็บูทเอา สีขาวฟุบแล้วสีแดงวะ สีแดงดีกว่า แล้วก็สีสะท้อนเป็นสีแดงนะครับ ว้าว เดี๋ยว ทั้งหมด โอเค ครบ นะจ๊ะ แล้วก็ มีอะไรอีกวะ body part ไม่มีแล้ว เดี๋ยวผมไปซื้อไอ้พวกชุดแต่งก่อนดีกว่า ตัวรถคันนี้ชื่ออะไรวะ Panzio อยู่ใน RPV Panzio อยู่นี่ครับผม ชุดนี้แหละ UNI ใช่แหละมีชุดเดียว UNI ขี้เกียจไปวิ่งนะครับผม <laughs> สปอยเลอร์ก่อนแล้วกันฟึบ โอ้106เลยวะสปอยเลอร์หลัง มีตังค์นี่วะกลัวอะไรวะ จัดไปครับ70เฮ้ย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 ยังมาครับยังมา เดี๋ยวใส่ก่อนอ๋อไม่ยังไม่เต็มนะครับ กระจังไฟหน้า ไฟท้าย ระบายหมอกนะครับผม ไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไรเหมือนกัน เมื่อก่อนว่าจะเก็บไว้แจกแต่ตอนนี้มันไม่ต้องแล้ว โอ้200เลยวะ200ก็200วะ ใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนนะครับ อ๋อล้อตูนะครับล้อตู เดี๋ยวสเกิร์ตข้าง หลังคา ฟุบ หลังคาแล้วก็ในสปอยเลอร์หน้าสปอยเลอร์หน้า กระจังหน้าไม่เห็นว่ากระจังหน้า หรือว่าที่ท้ายวะ แต่ผมขอดูไม่ใช่มันที่ชิ้นที่ท้ายหรือเปล่านี่ อ๋อไม่หายวะ ไฟท้าย ไฟหน้า วิ่งหลังครบเซตจ้า น่าจะชุด standard อ๋อไฟนะครับ ล้อล่ะล้อ เดี๋ยวเราไปจัดพวกล้อก่อนนะจ๊ะ Accessory กลับสู่ช็อปนะครับ เอาล้อก่อนล้อไหนดีวะ ไม่อยากใส่ทีแล้วนะครับ เปลี่ยนแบบบ้างเปลี่ยนแบบบ้าง วงนี้สวยนะผมว่า วงนี้ก็สวยว่ะ เดี๋ยวเอาวงนี้ไปก่อน ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ วันนี้ อันนี้ก็สวย วันนี้ อันนั้นแหละผมว่า น่าจะโอสุดแล้ว อ่ะ ไม่ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่า หายครับผมหาย ไปไหนแล้ววะนี่ ใหญ่เป็นล้อใหญ่ล้อใหญ่ ล้อใหญ่ล้อใหญ่นี่ล้อใหญ่จัดมาลูกพี่ แล้วก็ลายนะครับ ฟึบ จัดไปอันนี้เลยแล้วกัน17เรียบร้อย ติดหลังคา ไม่แหละว่าจะไปซื้อนู่นครับ 999M แล้วก็ฟิล์มหน่อยแล้วกันอ๋อฟิล์มใส่ชุดแต่งนะครับป้ายทะเบียน 0000 จัดมาครับ แล้วก็กุญแจนะครับกุญแจ3 ลูก กุญแจ3เดี๋ยวผมซื้อไอ้คูณรถยังมีไหมวะคูณรถมีเดี๋ยวซื้อบัฟนะครับ ซื้อบล็อกจิตบัฟไปก่อน เดี๋ยวผมเอาไปวิ่งเก็บเวลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ว้า โบกรถโบกรถโบกรถ เอาสัก8 7 8 โห8แล้วกันพอก่อนนะครับ เดี๋ยว9ค่อยพรุ่งนี้ วันละ1บอก อะไรครับเนี่ย CM CMC อ๋อ กล่องปาร์ตี้นะครับ แล้ว M มีได้ติดหลังคานี้วะ ไปยังวะ ยังอยู่ ปุ๊บ มาครับผม เช็คกุญแจก่อน อันนี้ใส่แต่ง2นะครับ โอ้โห ว้า จัดมาจ้า จัดมา เอาไป ล้อ เซตคิง เดี๋ยว เอาเซตคิงมาใส่ดีกว่า หรือมันต้องเซตนกเขียววะ เดี๋ยวผมลองนกเขียวก่อนดีกว่า ครบยัง แต่งหนึ่ง ล้อ ป้าย ลาย ติดหลังคา ลายติดหลังคา แล้วก็อะไรวะ นี่ไงล้อ ขาด ฟิล์ม ฟิล์มอยู่ไหนเอ่ย ฟิล์ม ฟิล์ม ฟิล์มหาย ซื้อ H U ฟิล์ม50เลยวะ เจาะรูมถูก เดี๋ยว ไปถอดในเจาะ ไปถอดเอาในยักษ์ อีกคันดีกว่า ผมว่า ฟึบฟึบ ฟิล์มอยู่กันไหนวะ หาแป๊บครับ หาก่อนนะ หาก่อน เฮ้ย ฟิล์มอยู่ไหนวะ นกม่วง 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 อ๋อ อยู่นี่ครับผม ลูกพี่ฟิล์มก็อยู่นี่ นี่ไง ราคาแพงนะเราเนี่ย ฟึบ ฟิล์ม ฟิล์ม ล้อเขียวเรียบร้อย เท่ๆจ้า ว้า เดี๋ยวลองขับเท่ๆดูหน่อยแล้วกันบับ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  รถเวลหนึ่งนะจ๊ะ240วิ่งเอาเท่แล้วกันนะครับ ก็รอเลยนะผมว่า ก็อยากให้แต่งกันไหนกันอีกก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละเสียดายไอ้สองคันแรก คลิปมันไม่จบนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามมันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ